Super Model Networks เว็บไซต์ส่งงานตลอดชีพ ถ่ายรูปตลอดชีพ เรียนการแสดงทั้งปี มีระบบนักธุรกิจแมวมองรองรับ สมัครเพียง 5,000 บาทตลอดชีพ สมัครที่ Super Model Networks 02-945-5500
ยังอยู่กับผมนะครับกิรติอนันต์สวนชัยนะครับกับรายการกระโดดสู่ดวงดาวพี่โจยังนั่งอยู่ข้างๆเรานะครับนักธุรกิจนักกฎหมายระดับประเทศทีนี้นะครับมาถึงเจาะลึกเรื่องส่วนตัวครับพี่โจครับนะครับเอาเจาะลึกเรื่องที่ทุกคนอยากจะรู้นะครับเกี่ยวกับเรื่องของเริ่มต้นด้วยเรื่องของความรักดีไหมครับ มีความรักครั้งแรกแต่ตอนช่วงไหน
อ่าก็ดี คือตอนนั้นเนี่ยผม เรียนจบมาเนี่ยผมก็
<laughs> ครับ
เล่นกีฬา นะผมจะมีกลุ่ม
อ๋อเป็นนักกีฬาเนี่ยสาวๆกรี๊ดแน่ๆอ่าฮะ
ผมจะมีกลุ่มเล่นกีฬากัน ในสโมสรนะฮะ
ครับ
นะพวกเราก็มีกันประมาณ40คน
อ๋อ
เดี๋ยวนี้ก็อายุเยอะกันแล้วก็เห็นเรียกร้องว่าทำไมไม่จัดเลี้ยงรุ่น
ครับ เออ อ๋อ
พวกที่เล่นกีฬากันเนี่ย
อะฮะ
ไม่ใช่ ที่เรียนกันมาในโรงเรียนสี่โรงเรียนนะฮะนั่นอีกเลี้ยงรุ่นนี่นั่นอีกพวกหนึ่ง
ๆครับ อีกกลุ่มหนึ่งอีกกลุ่มหนึ่งอันนี้เป็นกลุ่มที่เป็นนักกีฬาแล้วก็นะครับแล้วไปพบรักครั้งแรกในกลุ่มของกีฬานี้ด้วยหรือเปล่าครับ
อีกกลุ่มหนึ่ง ฮะ ใช่ ก็สมัยนั้นพอเราเลิกงานพอเย็นๆนะฮะเราก็จะมา
ครับ
อยู่กันที่สโมสรนะตีเทนนิสบ้างเล่นว่ายน้ำบ้างอะไรเนี่ยนะแล้วแต่วัน
ครับ ครับครับ
นะส่วนผมก็ตีพอจบเราก็ต้องตีสนุก
อา
เกอร์
อามาดแมนเต็มที่เลยครับ
<laughs> นะคราวนี้ มันก็ แล้วก็จากนั้นไป3 ทุ่มแล้วเราก็ต้องไปเที่ยวต่อ
ครับ อืม
เที่ยวต่อที่ตามผับต่างๆอะไรเงี้ยนะฮะ
อะฮะ อานะครับคนหนุ่มอยู่เนาะในช่วงนั้นเออ
สมัยนั้นเนี่ยมันเรื่องปกตินะ
เออครับ
อันนี้เราก็ไปเจอ ก็เรียกว่าอายุน้อยเนี่ยนะก็ต้อง
ครับ
ไปเจอสาวๆ
นี่นะครับเป็นยังไงบ้างครับตอนนั้น
<laughs> ตอนนั้นมันก็หาแฟนไม่ได้สักที
อะฮะเลือกมากกว่ามั้งครับสาวๆท่าทางจะติดเยอะครับตอนนั้น
หาไม่ได้หาไม่ได้หาไม่ได้ ก็ไม่มีฮะก็คือว่าเราก็คบไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยนะ
ครับ ครับ ครับ
จนกระทั่งมี คนเขาแนะนำให้ นะฮะก็มีคนแนะนำ
ครับ
ให้เจอกับ สาวคนหนึ่ง นะฮะก็รู้สึกว่า
นี่
ถูกสเปค
อะฮะ
นะฮะ
นะครับ
อืม
เป็นความรักที่เกิดขึ้นแล้วเนาะครับถูกใจ
ก็ดีก็เลยคบกันมาคบกันอยู่สัก
ครับ ครับ
ปีหนึ่ง
ครับ
ประมาณปีหนึ่งนะ
อา อะฮะ
อืม ก็สุดท้ายก็คือแต่งงานแต่งงานเลยตอนนั้นผมอายุ่
อืมนี
รู้สึกว่า27อ่ะ
27แต่งงานตอนอายุ 27 เนาะนะครับแล้วสาวผู้โชคดีคนนั้นครับ
นะ 27 ฮะ 27 ก็ถือว่าผมก็ว่าเอ๊ะมันต้องแต่งแล้วล่ะนะฮะ
อา อะฮะ
ต้องไม่ได้พร้อมอะไรนะฮะไม่ก็ได้พร้อมอะไรคือแบบวัยรุ่นอ่ะ
<laughs> ครับ
แต่คุณพ่อคุณแม่ก็เขาก็ถือว่าเรา เราชอบอิสระ
อาอะฮะ
นะเขาบอกเอาละ
ครับ
เรา หนูก็อยากจะจัดยังไงก็แล้วแต่เขา
อาอะฮะๆๆครับ
<laughs> ก็เลยแต่งงานนะฮะเสร็จแล้วก็มีลูกสามคนมีลูกสามคน
ครับ เสร็จแล้วเรียบร้อย นะครับความเป็นโสดโดนจองไปเรียบร้อยแล้วโดนตีตาจองแล้วห้ามไปไหนแล้วนะเที่ยวไม่ได้แล้วนะมีลูก3คนเลยครับทีนี้ครับ
นะก็มีลูกสามคนคนสุดท้องนี่ก็ห่างหน่อยก็ประมาณ8 ปี
อือฮึ
หลังจากแต่ว่าคนแรกก็กับคนที่สองนี่2 ปี
อืมนะครับพี่โจครับพี่โจเป็นคนสดใสร่าเริงนะครับชอบพูดคุยอย่างเงี้ยครับเห็นว่าพี่โจเนี่ยเป็นคนที่มีความสุขในชีวิต นะครับหลังจากที่แต่งงานมีครอบครัวที่น่ารักมีลูก3คนแล้วดำรงชีวิตยังไงครับให้มีความสุข ให้ข้อคิดกับน้องๆเขานิดหนึ่งครับ
คือผมใช้หลักของความเป็นอิสระนะฮะ
ครับ
แล้วว่าทุกคนเนี่ยจะต้องมีอิสระ
ครับ
ลูกก็ต้องสอนแต่ว่า ต้องคิดเอง
ครับ
ถ้าทำผิดอะไรก็ต้องรับความผิดนั้น
ครับ ครับ
ในเหมือนเรากองกรรมกงเกวียนนะ <laughs> กฎแห่งกรรม
ประมาณนั้น <laughs> เอออะฮะ
ต้องรับ รสชาติ นะ อันนี้ ก็เลยเน้นเรื่องที่ว่าเราอย่าไปห้าม
อือฮึ
เราต้องส่งเสริม
ครับ
นะฮะให้เขาได้รับความสมหวัง
อา
ในความสุข
อะฮะๆ
นะไม่ใช่ว่าจะไปรอโอ้รอจะไปโน่นไปนี่
อืมอือฮึ
ไปเลย
อาอะฮะ
นะเงินที่สมมุติว่าไปเลยต้องมีปัจจัย
ครับ ครับ
ปัจจัยนี้จะต้องเก็บอะไรไม่ใช่แล้วเป็ดปัจจัยนั้นหมุนมาเยอะก้อนนี้มาหมุนเลยไปเลย
ครับ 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 อาอะฮะ
ไปเที่ยวเลย
อะฮะๆ
เดี๋ยวกลับมาว่ากัน
ครับ
ใช่ไหมฮะ
อานะครับเป็นคนที่ดำรงชีวิตอย่างมีอิสระนะครับแล้วก็ไร้ข้อแม้ตัดข้อแม้ลงให้ได้มากที่สุดว่างั้นเถอะนะครับประมาณนั้น
ซึ่งมันก็ ครับ อืม ครับ
นะครับแล้วก็หลังจากนั้นนะครับดำรงชีวิตอย่างมีความสุขแล้วนะครับจริงๆแล้วจะมีนักธุรกิจนักกฎหมายหลายๆคนนะครับที่อาจจะเห็นพี่โจนะครับเป็น idol นะครับจะฝากอะไรนะครับให้กับน้องๆนะครับที่จะเดินตามนะครับความประสบความสำเร็จของพี่โจบ้างไหมครับ เชิญเลยครับ
ก็มีอยู่อย่างนะฮะที่ผม เจอมาทั้งชีวิตเลย
อะไรครับ
นะคือความล้มเหลว นะ
ขยายความนิดหนึ่งต่อเลยครับ
คือความล้มเหลวกับความสำเร็จเนี่ยมันอยู่คู่กัน
ครับ
มันเหมือน ม้าที่แข่งกันเนี่ยนะแล้วมันหายใจรดต้นคอนะ
อาอะฮะ อา
มันตามเรามาตลอดเลย
อาอะฮะแต่หมายความว่า
มันได้ จมูกเขามาหายใจรดเนี่ย บอกว่าอย่าแผ่วนะอย่าแผ่ว <laughs>
<laughs> ใน เอ่ อ
มันต้องไปเรื่อยๆถ้าแผ่วเมื่อไหร่มันขึ้นเลย
ในความ อ้ออะฮะ
มันขึ้นเลย
คำนี้สำคัญนะครับหลายๆคนนะครับมักจะมองถึงแต่เฉพาะความสำเร็จนะครับแต่หลายๆครั้งเช่นเดียวกันความล้มเหลวมันวิ่งมาคู่กันเลยนะครับไม่สำเร็จมันก็ล้มเหลวเลย
อ่า อืม อ่า
นะครับมันวิ่งคู่กันมาเหมือนนะครับหายใจรดต้นคอเราเลย
แล้วไอ้การที่มันสำเร็จได้เนี่ยนะ
ครับ ครับ
มันบางทีมันเป็นช่วงของการเกิดดับในแต่ละวินาทีนั้น
การเกิดดับ
ที่ใกล้ใกล้กับเส้นชัย
อันนี้คล้ายๆกับหลักของพุทธศาสนาเลยนะครับ
ใช่
อืม
เพราะว่าในขณะที่เรากำลังก้าวไปในระยะเนี่ย
ครับ
ด้วยความเร็ว
ครับ ครับ
นะที่ฝีเท้าเทียบกับเขาเนี่ย
เออ ครับ
นะที่เราก็ล้ำหน้าไปนิดหนึ่ง
ครับ
นะ มันก็มีการเกิดดับตลอดเวลา
อ๋อ อะฮะๆครับ
ทุกๆก้าว แต่ที่ตะกุ
ครับ ครับ
ยแรงนะฮะ
ครับ
พอเราได้ยินเสียงอะไรก็ฮึดสู้ก็ตะกุยเร่ง tempo นิดหนึ่ง
อื ม อ๋ออะฮะครับครับ
นะฮะ แล้วก็ในช่วง วินาทีแห่งชัยชนะนะบางทีเราต้อง ยื่นคอไปอย่างนี้เลย
อา
ยื่นคอบางทีถ้าขนจมูกยาวเขาหน่อยนะก็ถือว่าถ่ายรูปชนะ
ครับ <chuckles> เออนะครับถือว่าเป็นนะครับอยู่ในชั้นเชิงของธุรกิจ
อันนั้นเรื่องความสำเร็จ
ครับ
เรื่องความสำเร็จ
ครับ
เพราะฉะนั้นในการฝึกว่าสำเร็จยังไงว่าบางทีแผ่นกล้ามเนื้อเราเยอะกว่าเขานิดหนึ่งเพราะฉะนั้นเราต้องฝึก
ครับ ครับ อะฮะ
ให้มันแผ่นกล้ามเนื้อเรา
อา
เยอะขึ้น
นะครับ
นะแล้วก็หรือว่าทริคในความสำเร็จเนี่ย เราต้องเก็บ ตั้งแต่เด็กมาเลยว่า เด็กคนนี้เนี่ยเขาฝึกมาเรื่อยคือหยุดฝึกไม่ได้
ครับ ครับ ครับ
นะอันนั้นมันจะเราต้องหยิบฉวย
ครับ
เราไม่รู้จะหยิบฉวยอะไรแต่ในวินาทีแห่งความสำเร็จนะ
ครับ ครับ
ต้องหยิบฉวยทุกอย่าง
ครับ
ที่นึกได้ในนาทีนั้นหยิบฉวยปั๊บชนะเลย
ครับ อ๋อ
เพราะฉะนั้นเราต้องคือว่าความพร้อมตรงนี้เนี่ย
เราต้องเตรียมตัวเตรียมใจให้พร้อม
มัน ให้พร้อมตลอดเวลา
นะครับ ใช่ครับนะครับเพราะว่าถ้าเราไม่เตรียมตัวเตรียมใจให้พร้อมเนี่ยในช่วงวินาทีที่กำลังจะประสบความสำเร็จเนี่ยถ้าเราความพร้อมของร่างกายไม่ทั้งใจทั้งกายไม่พร้อมเนี่ยบางครั้งมันอาจจะพลาดไปแต่ว่าถ้าใจกายพร้อมเนี่ยมันจะคว้าสิ่งที่สำเร็จมาได้ด้วย
อันนั้นหมายความว่าด้วยตัวเราเองนะ
ใช่ครับ
เราไม่ใช่ไปเอาความสำเร็จมาว่า ช่วยสั่งให้หน่อยอะไรเงี้ยมันไม่ใช่
ครับ ครับ
นะมันอยู่ในเวทีแล้วเนี่ยใช่ไหมใครสั่งก็ไม่ได้คนก็เห็น
ครับ ครับ
คนก็เห็น
ครับ
นะ
ครับ
อันนี้เราถ้าพูดถึงความล้มเหลว
ครับ
ความล้มเหลวเนี่ย มันก็คือความสำเร็จ นะ คือเราบอกเมื่อกี้เราจะถ้าจะไม่ให้ใครช่วยนะ
ครับ
คือเราก็ต้องหาวิธี อีกอันหนึ่ง
ครับ
ซึ่ง เป็นความสำเร็จที่เป็นคู่ขนาน
ครับ ครับ
นะฮะเหมือนกับถ้าธรรมะเราพูดถึงรูปกับนาม
รูปกับนามครับ
รูปกับนาม
ครับ
คือรูปเนี่ย คือคุณกิรติทำ
ครับ
งานเนี่ยคือเรื่องรูป
ครับ ใช่ครับให้ผู้คนเห็นครับ
เห็นชัดเจนเลย
ครับ
นะฮะแต่อีกคนหนึ่งทำเรื่องนาม
ครับ
วันนี้ผมมาพูดผมรู้เรื่องนามเรื่องรูปนะ
เรื่องรูปครับใช่ครับ
นี่ผมกำลังจะพูดเรื่องนามแล้วนะ
นามครับ
คนก็จะปิดโทรทัศน์ละ
ครับ
บอกผมพูดเรื่องอะไรมันฟังไม่รู้เรื่อง
อย่างน่าสนใจอะครับ <laughs> น่าสนใจครับ topic นี้อะครับ
ถูกไหมฮะ คือว่าคนเรียกว่าสอนวิชาการเหมือนกัน
ครับ
อย่างนี้ผมบอกผมชอบเรียนแหวกแนว
ครับ
คือเรียนไม่แหวกแนวก็คือเรียนวิชาการ
ครับ
ซึ่งจะบางคนก็ไปหลับในห้องเรียน ใช่ไหมแล้วก็เขาบอกว่าก็
ครับ
จะจบจะสอบก็ท่องเอาสิ
อา
ท่องเอาเดี๋ยวก็อาจารย์เขาก็บอกแน่ๆก็ท่องตรงนั้น
อา ครับ
ใช่ไหม
ครับ
แต่ว่าคุณเอาไป apply ไม่ได้
ครับอาอะฮะ
ใช่ไหมแต่ว่าไอเรียนแหวกแนวเนี่ย
ครับ
คือคุณเรียนอะไรมาไม่รู้อ่ะบางทีคุณไม่ได้เรียนในห้องด้วยคุณไปเรียนที่อื่น
ครับ ครับ
คุณไปเรียนนอกห้อง
ครับ
คบกับเพื่อนอย่างเงี้ย
อืม
แต่คุณสามารถเอาไอ้ที่คุณเรียนนอกห้องคบกับเพื่อนเนี่ยเอาไป apply ในการทำความสำเร็จืจริง
อ มอือฮึ
ในชีวิตซึ่งมันเป็นความสำเร็จจริง
ครับ ครับ
นะฮะโดยที่คนที่เรียนในห้องโดยที่ไม่มีประสบการณ์
ครับ ครับ
แต่การเรียนนอกห้องเนี่ย
ครับ
ก็จะยึดไอ้ตรงนั้นอย่างเดียว
ครับ
ใช่ไหมฮะเพราะเขาระมัดระวัง
ครับ ครับ
อย่างผมเนี่ยสมมุติว่า คนที่ใฝ่รู้เนี่ยคือพูดง่ายๆไม่ใช่ไม่ให้เรียนนะคือให้เรียนเพิ่ม
ครับ ครับ อืมอืมครับ
ให้เรียนเพิ่ม
ครับ
อันนี้พอเราทำคู่ขนานไปเนี่ย
ครับ
บางครั้งเนี่ยไอ้คู่ขนานที่เราทำเนี่ย
อืม
บางทีมันเป็นแผ่นกล้ามเนื้อที่มาลองเราอีกชั้นหนึ่ง
อืม อาอะฮะครับ
แล้วบางครั้งเนี่ย
ครับ
มันกลายเป็นวิธีการที่เรา
ครับ
สามารถที่จะเลี้ยงตัวเองได้อย่างเช่น
อือฮึ
น้องคนเมื่อวานเนี่ย
ครับ
ที่อายุแค่ 21นะอยู่มหาวิทยาลัยศรีปทุม
21ปีครับ ครับ
นะซึ่งเขา
เตรียมที่จะครับ
พ่อแม่ ช่วยเหลือ
ครับ
ให้เขาได้มาทำงาน
ครับ
ที่พ่อแม่จัดให้
ครับ
จัดเงินจัดอะไรให้เขาก็มีกำลังทำ
อา อา
ที่จะทำได้นะ
ครับล้มเหลวนะครับ
ก็อันนี้ถือว่าเป็นการเข้ามา
คู่ขนานไปกับความสำเร็จมันเป็นยังไงนะครับ
คือความล้มเหลวกับความสำเร็จเนี่ยนะมันก็
ครับ
ไล่กันนะฮะถ้าเราพลาดก็ล้มเหลว
ครับ ครับ
แต่ถ้าเราไม่พลาดเราก็ไม่ล้มเหลว
ใช่ครับ
อย่างเช่นเวลาในวิกฤตนะชีวิตจะล้มเหลวหรือ
ครับ
จะสำเร็จเนี่ย
ครับ
เราฉวยไม่ทันไง
อา
บางที พอจะฉวยปั๊บเหมือนกับคนที่วิ่งไม้เราเนี่ย
ครับ ครับ
มารีบๆเนี่ยไม่ถึงนาที
อะฮะ
มันถึงเส้นชัยไปแล้ว
อะฮะครับ
เขายกธงแล้ว
ครับ
นะเพราะฉะนั้นเราถึงว่าเราจะต้อง มีแผนมีก๊อกสองก๊อกสาม
อานะครับสำรองนะครับ 1สำรอง2สำรอง 3 อะครับ
ที่จะ บางที มองไปในอัฒจันทร์เนี่ยใครเฟี้ยงไม้มาให้
ครับ <laughs> อาจจะมีคนเขวี้ยงมาเรารับได้นะครับด้วยแทนที่จะรับไม้ส่งตามปกติใช่ครับใช่ครับทีนี้นะครับพี่โจครับนะครับวันนี้นะครับก็รู้สึกเป็นเกียรตินะครับกับนะครับรายการของนะครับกระโดดโลดเต้นช่วงกระโดดสู่ดวงดาวอะครับที่พี่โจให้เกียรตินะครับมาให้ความรู้กับน้องๆเขาแล้วก็หวังว่าคงได้รับนะครับเกียรติอย่างนี้จากพี่โจบ่อยๆด้วยนะครับ
โฮมรันเลยโฮมรัน ครับยินดีครับ
นะครับ และก็นะครับติดตามนะครับรายการกระโดดโลดเต้นช่วงกระโดดสู่ดวงดาวของเราได้ทางช่อง Super Model Network 1 3 และ 10 นะครับและพบกับผมอีกครั้งนะครับในโอกาสต่อไปนะครับกับผมกิรติอนันต์สวนชัยขอบคุณมากครับ
สวัสดีครับ
ขอบคุณพี่โจครับ
สวัสดี
Super Model Networks เว็บไซต์ส่งงานตลอดชีพ ถ่ายรูปตลอดชีพ เรียนการแสดงทั้งปี มีระบบนักธุรกิจแมวมองรองรับ สมัครเพียง 5,000 บาทตลอดชีพ สมัครที่ Super Model Networks 02-945-5500